โอ้ยเบิดคำสิเว้าเลยพุ่นนะ
โอ๊ย
ผู้ใดเอาหมูหันให้กินมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นสิซื้อหมูหันตัวใหม่เด้อหันกลับ
ทีหลังไม่ต้องถามนะว่าหันซ้ายหันขวา หันสองข้างเลยค่ะ หันข้างเดียวไม่ข้างเดียวกินไม่ลอย นะนี่แค่วันแรกนะคะขึ้นศาลค่ะยังได้เป็นได้ขนาดนี้นะคะพรุ่งนี้จะขนาดไหน พรุ่งนี้อยากอีกอ่ะกดซองนะพรุ่งนี้อยากได้อีกแบบนี้อ่ะ กดซองค่ะ
เลยครับ
ปอเชียกลางนางก้อยปอเชียกลางอ่ะปอเชียกลางนางก้อยก้อยนางกลางชีปอชีกลางนางก้อยก้อยนางกลางชี
ฮะ
นางก้อยก้อยนางกลางชีอ่ะถูกป่ะเนี่ย ปอชีกลางนางก้อยก้อยนางกลางชีโปชีกลางนางก้อยก้อยนางกลางชีนางก้อยก้อยนางกลางชีชีกลางนางก้อยก้อยนางกลางชีโปชีกลางโอ้ย จะไม่ไหวครับ
ไปเบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย
ชี้กันไปใหญ่